คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนที่เป็นคนโสดนะมาดูกันว่าเนื้อคู่ของคุณ เป็นลักษณะอย่างไรนะคะ มีให้เลือกสี่กองค่ะหนึ่ง สอง สามและสี่นะน้ำมันว่านนะมหาเสน่ห์น้ำมันว่านพญาไก่แดงนะมหาเสน่ห์เช่นเดียวกันนะคะใครสนใจติดต่อผ่านเพจแม่หมอได้เลยนะคะแล้วก็สีผึ้งนะคะสีผึ้งนะช่วยเรื่องเมตตามหาเสน่ห์พูดจาดีมีคนเชื่อถือนะคะเหมาะกับคนค้าขายทั้งสิ้นเลยนะแล้วก็ลิปสติกเองนะคะลิปสติกของแม่หมอเองนะคะมีให้เลือกสี่ choice นะคะใครยังเลือกไม่ได้กด pause ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวมาฟังคำทำนายกันเลยนะคะบางคนอาจจะมากกว่าหนึ่งกอง ฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะเป็นการอ่านแบบ general reading เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะอาจจะมีความเหลื่อมๆกันบ้างฟังคำทำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะคะ คนที่เลือกกองแรกค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อืม ต้องบอกว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนทำงานนะตั้งอกตั้งใจทำงานอาจจะเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันนะหรืออาจจะต่างต่างรุ่นกันอาจจะเด็กกว่าหรือผู้ใหญ่ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเขาจะดูดูแบบเป็นเหมือนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณมากกว่าคือเขาจะไม่ได้ดูแก่มากแล้วเขาก็จะไม่ดูเด็กเกินไปนะถ้าเด็กก็คือถ้าเด็กกว่าแต่ว่า เขาก็จะ ใช้ชีวิตคล้ายๆเพื่อนคุณคือเหมือนกับเหมือนรุ่นราวคราวเดียวกันเออเหมือนวัยเดียวกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งอาจจะเจอกันจากการทำงานหรือทำธุรกิจก็เป็นไปได้ นะคะอืมเจอกันจากการทำงานหรือทำธุรกิจร่วมกันก็เป็นไปได้อาจจะเป็นคู่ค้าคู่ลงทุนนะที่มาร่วมหุ้นร่วมทุนร่วมลงขันกันอะไรต่างๆนะคะเป็นไปได้สูงเลยนะคนคนนี้นะมาแบบ มาเป็นคู่คู่ที่ดีอ่ะเอออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีมากๆหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยกันที่ดีมากๆนะส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ถามว่าเมื่อไหร่จะเจอนะต้องบอกว่าช่วงเวลาที่คุณจะเจออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ ผ่าน ผ่านความเจ็บปวดอะไรบางอย่างจนหัวใจมันเข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็เป็นไปได้นะคะต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นเจอเจอกันในช่วงที่คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะเอ่อแล้วเขาอาจจะมาช่วยสลายความรู้สึกที่มันยังฝังอยู่ในจิตใจคุณออกไปนะคะเออบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีความเจ็บปวดอะไรเกิดขึ้นกับคุณมาบ้างแล้วแต่คนคนนี้จะมาช่วยสลายความรู้สึกนี้ออกไปจากคุณทำให้คุณมีความมีหัวใจที่เข้มแข็งแข็งแกร่งแล้วก็ปราศจากความความรู้สึกที่ไม่ดีนะคนนี้จะมาทำให้คุณจิตใจเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ไม่เก็บอะไรมาใส่ใจอีกต่อไปนะมาทำให้หัวใจคุณมันบริสุทธิ์ผุดผ่องมีความสดใสสดชื่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะอ่านี่ก็คือของคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนะคนที่เลือกกล่องที่หนึ่งนะคะน้ำมันว่านมหาเสน่ห์นะคนที่เลือกกองที่สองค่ะว่านมหาเสน่ห์เช่นเดียวกันนะแต่เป็นพญาไก่แดงนะพญาไก่แดงเขาบอกว่าเป็นของทางเหนือนะ อืมเป็นสายขาวนะคะไม่ต้องกังวลเป็นสายขาวเป็นมันเป็นสมุนไพรรวมสมุนไพรต่างๆนะ คนที่เลือกช้อยส์ที่สองลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ อายุเยอะกว่าคุณนะหรือถ้ารุ่นเดียวกันก็มีความลักษณะเหมือนเหมือนคนที่อายุเยอะกว่าคุณหรือถ้าเด็กกว่าก็ดูดูโตกว่าคุณมากๆเป็นคนที่คิดเยอะคิดหนักนะเออคิดเยอะคิดหนักคิดมากคิดมายเป็นคนคิดคิดก่อนทำคิดก่อนทำอะไรทั้งสิ้นทั้งมวลเป็นคนคิดคิดมากหน่อยนะคนคนนี้นะคะอืมสถานที่ที่จะเจอกันต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนหรือทำงานทำการอะไรต่างๆที่มันค่อนข้างซีเรียสอาจจะได้เจอกันที่นั่นนะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่แฟนคุณก็เลยคนที่เป็นคู่คุณก็เลยเป็นคนที่คิดเยอะหน่อยมันมาสมดุล balance กันนะคะเป็นไปได้ว่าคนที่อาจจะจะมาเจอกันในตอนที่คุณอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างและเขาช่วยคิดหาหนทางนะ คิดหาทางออกให้คุณได้ก็เป็นไปได้นะคะ อืม ช่วงเวลาไหนที่เจอกันต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ เอ่อ เหมือนเหนื่อยล้าจากการเข้าสังคมหรือว่าเหนื่อยล้าจากความรักอะไรบางอย่างแต่คนคนนี้จะมาคอยให้กำลังใจคอยเติมพลังคอยให้กำลังใจคุณคอยหาแนวทางทางออกอะไรต่างๆแล้วเขาจะแคร์คุณมากๆด้วยนะคนคนนี้ เขาจะค่อนข้างแคร์คุณมากๆแคร์ความรู้สึกคุณมากๆใส่ใจความรู้สึกมากๆนะคะแล้วคอยแบบ support ช่วยเหลือคอยมาเติมพลังดีๆให้กับคุณคือ ต้องบอกว่าคอยประประคบประหงมคุณน่ะทำให้คุณมีพลังกำลังใจคอยดูแลนะบางครั้งบางทีคุณอาจจะรู้สึก ช่วงแรกๆคุณอาจจะรู้สึกรำคาญเขาด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนแบบ เอ่อเอาอกเอาใจเหลือเกินนะคุณอาจจะแบบเดินหนีเขาด้วยซ้ำแต่ว่า วันหนึ่งคุณจะคุณจะได้เห็นในมุมที่เขาแบบเออรักคุณมากจริงๆนะคนคนนี้เป็นคนที่เกิดมาคู่กับคุณนะช่วงแรกๆคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้แต่นานๆไปคุณจะค่อยๆเปิดใจและรู้สึกดีกับเขานะคะ โอเคต่อมาค่ะ choice ที่สามนะสีผึ้งนะคะสำหรับคนที่ ค้าขายหรือทำงานอะไรที่จะต้องใช้ใช้คำพูดคำจาอะไรต่างๆนะ ก็จะช่วยเสริมนะ เสริม เมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมได้นะคะ สรรพคุณทางวิทยาศาสตร์ก็คือบำรุงผิวปากนี่แหละให้นุ่มชุ่มชื่นนะคะอืมมันมีส่วนผสมของน้ำผึ้งเอยอะไรเอยนะคะอ่ะ ต่อมาค่ะคนที่เลือกช้อยที่สามนะดูซิลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บเนื้อเก็บตัวอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวก็เป็นไปได้นะคะเป็น introvert ก็เป็นไปได้นะคะอืมแล้วเขาก็ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวของเขานะอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันเด็กกว่าหรือโตกว่าแต่ลักษณะอย่างที่บอกไปชอบอยู่กับ ช่วยชอบอยู่กับตัวเองชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะคนคนนี้คุณจะเจอเขาที่ ที่ที่อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะหรือว่าสถานที่ทำงานก็เป็นไปได้นะคะเออจาก เจอสถานที่ทำงานหมายถึงว่าคุณอาจจะไปเวิร์กช็อปหรือไปอะไรนอกสถานที่ก็เลยไปเจอกันนะคนคนนี้นะคะคนคนนี้ ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มี ถึงเขาจะชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะแต่เขามีพลังความหวังมีกำลังใจให้กับตัวเองเสมอนะจะทำอะไรก็มีความหวังมีกำลังใจที่ดีคือมีพลังบวกพูดง่ายๆนะคะ เมื่อไหร่ที่จะเจอกันต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณทำงานหนักทำงานเยอะคนคนนี้อาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะช่วงที่คุณทำงานหนักทำงานเยอะนะหรือแบบว่าโอ้มีงานเข้าเยอะแยะมากมายคนคนนี้อาจจะมาช่วย support นะมาเป็นกำลังใจให้คุณหรือมาหาทางออกทางแก้อะไรบางอย่างให้กับคุณทำให้คุณ ได้มีกำลังใจนะแล้วก็เห็นทางออกทางแก้ในเรื่องของการงานนะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนั่นเองนะคะโอเค สุดท้ายค่ะ คนที่เลือกลิปสติกนะคะคนที่เลือกลิปสติกนะคะ มาดูกันว่า เนื้อคู่ของคุณมีลักษณะอย่างไรนะคะ ว้าวลักษณะเนื้อคู่ของคุณต้องบอกว่ามีโอกาสมากๆที่จะเป็นคนอายุที่มากกว่านะมีความเป็นผู้นำสูงถ้าไม่อายุมากกว่าก็ต้องเป็นคนที่มี อาจจะรุ่นเดียวกันหรือเด็กกว่าก็แล้วแต่แต่เขาจะดูแบบเป็นผู้คงแก่เรียน <laughs> เป็นคนที่มี มีพลังอำนาจมีความมีอำนาจดูมีบารมีมีอำนาจมีความ มีอายุหรือมีความรู้สึกนะมีนิสัยที่โตมากๆอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้สูงด้วยว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะอืมจะเจอกันที่ไหนล่ะ อืมจะเจอกันนะที่ที่คุณไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจก็เป็นไปได้อาจจะเจอกันจากธุรกิจหรือเจอจากการที่คุณไปเที่ยวพักผ่อนนะอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะช่วงที่คุณพักผ่อนหย่อนใจ ทำตัวตามสบายเนี่ยอาจจะได้เจอเขานะคะ อ่ะเวลาเจอเจอเมื่อไหร่อาจจะเจอตอนที่คุณอาจจะรู้สึกท้อแท้กับบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือรู้สึก ไม่สบายอกไม่สบายใจกับบางอย่างหรืออาจจะเพิ่งอกหัก นะหรือเพิ่ง เพิ่งผิดหวังกับอะไรบางอย่าง อาจจะได้เจอเขาและเขามาเติมพลังกำลังใจให้กับคุณนะมาทำให้คุณเห็นว่าคุณมีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวนะคนคนนี้จะทำให้คุณ จุดพลังบวกจุดไฟบวกนะจุดไฟจุดพลังนะให้คุณเห็นในมุมมองที่ดีในชีวิตของคุณเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทโรวันนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของ ลักษณะของเนื้อคู่นะคะก็หวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะย้ำอีกทีเป็นการดูแบบ general reading อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเป็นปกติแล้วก็ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวเนาะมันก็อาจจะแบบคละๆกันออกไปนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้ทุกๆช่องทางของแม่หมอเลยนะคะถือว่าเป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปใครสนใจสนับสนุนช่องติดตามได้ใน description เลยนะคะติดต่อได้เลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆที่มาติดตามแม่หมอในทุกๆช่องทางเลยนะคะขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสติแล้วก็ทรงพลังได้เจอ เนื้อคู่ได้เจอคนดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย